แม่แม่นี่
เล่นแล้วตล
ส่งให้แม่ใช่ไหม
ยังรอ AirDrop ให้
AirDrop ให้แม่แล้วแม่จะไป
ขอความรักจากน้อง
AirDrop ให้อาร์มเพราะว่าไม่ต้องเปิดขึ้นจอใหญ่
สิของใด
โอเค AirDrop จะค่อยเอาไป
แน่บ่นอ
AirDrop ให้ เพราะว่าแม่ซีเรียงสปอนเทอร์กะโหลก
เล่นแล้วตะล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 ะ เล่นแล้วตะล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 ะ เล่นแล้วตะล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 ะ
สวัสดีครับผม พร้อมแล้วพร้อมแล้ววันนี้ครับผมป๊าดเพื่อนนี่ไม่อยากพากเลยพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยก็น่าคอยนะ เสียงแค่ไหน เสียงแค่ไหน เป่าเป็นไลละเนื้อว่าลำล่องยาว จากละเนื้อว่าใจผู้บ่าว จากละเนื้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเกี้ยวสาวเป็นภาษา แต่ ลอยสาวเอ้ยมักหอยบ่ ต่อแอบต่อยมักหอยหรือมักผู้ใด แต่ กันแต่ หากแท้บอกเคยเปลี่ยนใจ เจ้าแม่นละคนอายบอกได้ว่าหักเจ้าหลาย ไล่กระซัง นักคนโก คนโกโทโทฟังแน่อย่าว่าแต่บอก
เฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วนะครับพี่น้อง
หักเจ้าคน ยังจนจนละเหมือนคนบ้าเก่า
วันนี้เล่น 3 ทุ่มครับผม
เอามือกุมเรา
3 ทุ่ม ก็เกิน3 ทุ่มครึ่งครับผม
เบาๆมา หยอดไม่ว่าละละเอ้ยนั่งเอ้ยหยอดหยอดไม่ว่าละละเอ้ยนั่งเอ้ยอย่าหยุดเลยของแม่เดี๋ยวนี้อยากเสมาก่อนเพียงบอกเจ้าได้นอนแล้วเจ้าพูดต่อแล้วคอยตอนบักแต่โจดเบิ่งเน่ให้เป็นเบ ที่ผู้มามักมาสมัครในใจแล้วไปนอนนั่งนอน นี่คือของของใจเจ้าละบอละเจ้าพูดต่อละคอยตึงเจ้าไปกินจุกจริง หากเจ้ามีบ่มีผู้เชยชมนะบางคนที่กาคือมานั่ง
ไล่สด
นางอายผู้นางอายนางอายผู้นางอาย
วันนี้แหละ
เสียงแค่ไหน เสียงแค่ไหน เราเป็นไรละเนื้อว่าลำล่องยาว จากละเนื้อว่าใจผู้บ่าว จากละเนื้อว่าใจผู้บ่าวเป่าเงี้ยวสาวเป็นภาษา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับผม
ไฟไม่ต้องดับนะคะภาพค้างคุณสแตมเข้ามาเลยใช่ไหม
อยากสปอยสปอยพี่น้องเมื่อคืนนี้
แล้วก็หมุนเลยไปตามถนน
เมื่อคืนนี้แบบ
ขอภาพค้างก่อนแป๊บนึงตึงตึงตึงไฟค้างอย่างนี้ไว้ใช่ไหมคะ
ว่าเพิ่ง
แล้วซุ่มนี่กับ
แน่กินข้างนอกครับ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น บารมีก็เดินออกไปนี่กะย่างไปเลยแค่ออกไปเลยแต่ว่าออก
อย่าลืมซื้อบัตรจองหน้าหมูกรอบหลายแห้งครับผม ไอ้บ้าวกะ
โอ้ยสวัสดีครับก็เป็นอย่างก็ต้องมาทายตอนเวลาเขากินประจำเลย
ไอ้ยังนี่ เอามันท่วมกันไปก็คือหอมแล้ว
เมื่อกี้ก็ย่างขึ้นไปก็บ่ฮอดหม่องอ้ายเฮ็ดงาน
ไม่ได้ไป
ไม่เห็นหม่องกินซ้ำบาดนี่อ๋อ
ทำงานไม่เห็นไง
ยังไงละบาด ยังไงก็กินโซ่ตัวบาด
พี่ซ่อน
ได้ละซ่อน อันนี้ยังก็เขาเอิ้นอะไร
แหนม
แหนม
ซ่อน น่าดีอยากสดน้ำ
พี่น้อง
เคยจะสดน้ำ
บ่พริกก้อน
ลองได้ไหม
ลองได้แล้ว
นี่ยัง
กินข้าวลูกแน่
มากินอีกแล้ว
กินอีกแล้วจังไหนมันก็ออกมานี่
ขึ้น พออยู่ก็ว่ากันนั่งไห้กันมาสับมาขึ้น
โอ้บอมบ้าจังไหน เมื่อคืนไม่ได้ดูนะแต่วันนี้มาทันรอบ 11 โมงเขาซ้อมแล้ว
ตอนสุดท้าย
ใช่ใช่ค่ะ
เห็นไหม
ข้าสันศิวาคนลูกบอกพี่น้องผู้ใดบ่มารอบนี้ถือว่าผ่านอีนี้
เขาซ้อม
ทีมซีซ้อมเป็น รอบแรกไงตั้งแต่ 11 โมง มาถึงนี่รอบแรกไปแล้ว
ถ้ากันไห้
ไม่ทิชชู่ต้องเตรียมมาด้วยนะคะ ไม่งั้น
อยากสปอยเลย
ไม่งั้นโมก็อยากจะสปอยเลยแต่ขนาดเมื่อคืนน่ะตั้งใจว่าจะบ่เบิงคือคิดว่าจะไม่เซอร์ไพรส์ไม่ใช่ลูกเมื่อคืนน่ะแม่กลับก่อนไงเที่ยงคืนนี่แหละแม่ไม่ดูซ้อมแต่เมื่อเช้ามาเจอ
ขึ้น
รอบแรกใช่
ซ้อมสองรอบให้สองรอบ
ส้ม
น้ำตัวสวัสดีครับสดไหมนี่
ใช่คนที่ร้องไห้เมื่อวานแล้วบอก
โอ้ยอย่าสปอย
ใช่คนที่โดนลง ไม่มีอะไรนะ
ใช่คนที่ป่วยเมื่อคืนไหมคะ งงมากป่วยทุกวัน
สวัสดีนะคะ
แสดงช่วงค่ำใช่นะครับ นี่ ยังไงขอกำลังใจให้ทีมซีหน่อย
ขอกำลังใจให้ทีมซีด้วยนะคะ เป็นทีมเล็กๆ น้อยๆ แต่ก็
บอต้องมาวัดใส่ไม้เร็วๆครับ เราต้องมาสัมผัส เดี๋ยวเอาซองมาเลยดีกว่า
แคบหมูนิว อันไหนแคบหมู
บอนี่ ไออาร์มนิว อ่ะวันนี้น้องลีโอเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ไม่ทราบว่าคนที่สัมภาษณ์ก่อนหน้าเขาใช้ยาสีฟัน
<laughs> เป็นยังไงบ้างฮะวันนี้ น้องลีโอคิดว่าน้องลีโอแบบจะทำเต็มที่ไหมวันนี้
วันนี้เต็มที่แน่นอนเพราะว่าคลิปที่ปล่อยไปเมื่อคืนอ่ะ คือก็เป็นแบบ teaser เล็กๆ แต่ว่า
เสี้ยวหนึ่งหรอของคลิป
ใช่ยังเป็นเสี้ยวหนึ่งอีกนะ
ป้า
คนเยอะมากเลยทีมไหนนี่
ป้านักแสดงทีม A เหรอนี่
โอ้โห
เยอะมากน้องลีโอคนเก่ง คุณนะแม่ให้กำลังใจน้องได้นะคะ
เดี๋ยวจะพาพี่อาร์มดูบรรยากาศข้างใน
อุ้ยเข้าไปได้เหรอ
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เข้าไปไม่ได้สิ
ทีมไหนนะทีม
อันนี้น่าจะทีม B ซ้อมอยู่
B ทีมสอบาสทีม A เยอะมากยังไงนี่
ป้าเบิ่ง ทีม A พี่น้อง ทีม A คนเยอะมากงงอ่ะ สำหรับน้องน้ำของเราทีมไหนนะทีม
สวัสดีค่ะ
D
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบ spoil เลยนะคะ
ฮะ เออ spoil ของเฮาเร็วๆโซเฮา
ก็คือ spoil เลยนะคะทีมดีมาในรูปแบบ
รูปแบบอะไรคะคุณน้องน้ำ
costume นะคะเบื้องหลังแบบ
เบื้องหลังกับ ความวุ่นวายใช่ไหม
ความวุ่นวายเก็บเก๋ๆนะคะเจอเลย
โชว์แรก
เป็นโชว์แรกเลยนะคะ
วันนี้คุณป๊อกพร้อมไหมฮะคุณป๊อกกี้พร้อมไหม
พร้อมครับ พร้อมมากเลยวันนี้
อ้วนอ้วนสามคน
นี่ เดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ทีม A
มาสัมภาษณ์เร็ว
เดี๋ยวจะ
มาสัมภาษณ์น้องน้ำตาลนี่มาทีมแล้วนี่
อ่ะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ทีม
ดังค่ะ
A นะฮะ
ไม่พูดดังชนะแล้ว
คือ วันนี้ทีม A แบบมีความพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์ฮะวันนี้
5%ค่ะ
ทำไมน้อยจัง
เต็ม5ไง เต็ม5
เต็มห้าหรอ
เต็มที่มากค่ะเพราะมึง
ทีม A มั่นใจว่าจะชนะไหมวันนี้
มั่นใจ อยู่แล้ว
5%ใช่ไหมฮะ
5%
<laughs> เพราะว่าเต็มห้า
ไม่เราชนะอยู่เราชนะแบบใจตัวเองก็พอแล้ว
โอเค
เราชนะใจ FC ก็พอแล้ว
เลิศ
ต่อไป